สวัสดีทุกคนเคยมีเพื่อนสนิทมากๆกันไหม เรามีนะ เรามีไม่มากหรอกนะ และนี่คือเพื่อนสนิทเราเอง ชื่ออิง เป็นเพื่อนคนเดียวของเราเอง เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ประถมเลยเชียวล่ะ และเราก็เชื่อใจและไว้ใจเธอมากๆ เราสองคนไปกินข้าวด้วยกัน ไปห้องน้ำด้วยกัน และทำอะไรด้วยกันมาโดยตลอด เปรียบเสมือนคนในครอบครัวคนคนหนึ่งเลย แต่แล้วคนที่เราไว้ใจมากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ เกลียดเรามากที่สุด เพราะแค่คำพูดของคนคนเดียว เราก็เป็นคนฮอตของโรงเรียนเลยก็ว่าได้ล่ะ ทำอะไรก็มีแต่คนจับมอง ณ ตอนนั้นก็มีสาวหล่อคนนึงมาจีบเรา เธอเป็นคนฮอตคนนึงเลยล่ะ แต่ตอนนี้เขามาจีบเรา หลังจากนั้นเราสองคนก็ได้คบกัน และได้พาเธอไปทำความรู้จักกับเพื่อนสนิทเรา
อิงนี่บอลแฟนเรานะ อืม
แต่มีเพื่อนในห้องคนหนึ่งชื่อแพรว สาวมั่นปากเสีย พูดกับอิงให้เสียความรู้สึก
นี่อิงฟ้าว่ามีแฟนแล้วนี่เมื่อไหร่อิงจะมีอ่ะหรือว่าเป็นเพราะความที่อิงไม่สวยหรือเปล่าหรือว่าแบบเออเมื่อไหร่จะมีได้แบบมีเหมือนเพื่อนแบบนี้ถ้าฟ้ามีแฟนแบบนี้คงจะทิ้งอิงไปอยู่กับแฟนแน่เลยงั้นก็อยู่คนเดียวนี่ก็คบกันอยู่สองคน
อ้าวไม่พูดงี้อ่ะ เราเองก็พูดที่จะช่วยปกป้องอิงแล้ว แต่อิงก็เอาแต่เงียบ
นี่อิงฟ้าว่ามีแฟนแล้วนี่เมื่อไหร่อิงจะมีฟ้ามีแฟนแบบนี้หรือว่าเป็นเพราะความที่อิงไม่สวยหรือเปล่าอยู่คนเดียวนี่ก็คบกันอยู่สองคน
อยู่มาวันหนึ่ง เราก็มาโรงเรียนตามปกติ แต่ทำไมทุกคนมองเราแปลกๆ
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
เอ้าทำไมอะ
ก็เธอไปดูในโพสต์สิ
มีแต่คนรุมด่าเต็มไปหมด
เดี๋ยวเธอฟังเราก่อน
เราว่าเราพอแค่นี้เถอะ
เราเสียใจมากที่บอลมาบอกเลิกเรา โดยที่ไม่ฟังเราเลย ตอนนั้นเรารู้สึกไม่โอเคมาก ใครเป็นคนทำเรื่องนี้ เราเองก็เครียดมาก เลยไปถามอิงว่า อิงรู้ไหมใครคนโพสต์
อิง เรามีเรื่อง
ไม่รู้
อะไรของมันวะ
เราเดินไปส่วนไหนของโรงเรียน ก็มีแต่คนจ้องมองเราโดยตลอด เราเครียดมาก มีแต่คนนินทา มีแต่คนมองเราแปลก เป็นเพราะเราหน้าตาดีงั้นเหรอ ทุกคนเลยเกลียดเรา ในโลกโซเชียลก็มีแต่คนเม้นด่าเราเต็มไปหมด โง่บ้างแหละ ตอแหลบ้างแหละ สารพัดคำด่าอีกมากมาย เราเองก็รับมือกับปัญหาที่เกิดขึ้นไม่ไหวหรอกนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เราก็อยากตายตายไปเลย จะได้ไม่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ มัวแต่เหม่อลอย คิดมากเรื่องที่เกิดขึ้น ร้องไห้ไม่หยุด ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย เลยคิดที่จะจบชีวิตตัวเองลง และมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อโมได้มาห้ามฟ้า และได้บอกความจริงกับฟ้า พอเราได้ยินโมพูด ก็รีบไปหาอิงทันที แล้วถามความจริง
อิงเรื่องจริงใช่ไหม แกทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไรวะ ก็เพราะฉันอิจฉาแกไงแกได้ทุกอย่างไปหมดเลยอะฉันไม่เคยได้อะไรเลย
และหลังจากวันนั้นเราก็ไม่เคยเห็นอิงอีกเลย
เอ้าพี่ชาเกิดมีเรื่องไหมอ่ะ
อ๋อยังไม่รู้หรอว่าย้ายออกจากที่นานแล้ว
ย้ายเมื่อไหร่อ่ะ
สักพักแล้วแหละ
ตัวเราเองก็เสียใจ หลายความรู้สึกบอกกับใครไม่ได้ โลกนี้มันช่างโหดร้ายกับเราเหลือเกิน